สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จริงแน่นอน รอวันโอนเข้าบัญชี รับสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอลุ้นข่าวดี สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สำหรับข่าวสารวันนี้มาแจ้งเงิน หกร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้ทุกท่านก็ติดตามนะคะว่าจะได้รับจริงหรือไม่ วันนี้ข่าวสารยืนยันว่าได้รับแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนั้น เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันว่าจะได้เมื่อไหร่ โอนให้เมื่อไหร่ ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับข่าวสารความคืบหน้าตอบแล้วทำไมเงิน หกร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทยังไม่ได้ ในส่วนตรงนี้สำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้โชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือเพิ่ม ซึ่งจะได้รับเงิน หกร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับการเพิ่มเงินผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ เป็นเบี้ยผู้สูงอายุได้รับเป็นขั้นบันไดนะคะ จะได้รับ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ได้รับตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คิดว่าจะได้รับเริ่มตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาวันที่ สิบ พฤษภาคม แต่ก็ยังไม่ได้รับนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ทางกรมบัญชีกลางได้ชี้แจงออกมาแล้วนะคะว่าสำหรับเงินงบประมาณในส่วนตรงนี้ยังเบิกไม่ได้ยังไม่ได้รับเงินนั่นเองค่ะ และก็ได้รับเงินมาเมื่อไหร่จะโอนให้เมื่อนั้น จะจ่ายเมื่อไหร่จะจ่ายทีเดียวหรือจ่ายแบบรายเดือน เพิ่มเข้าไปในเงินผู้สูงอายุที่ได้รับกันทุกเดือนนะคะเดี๋ยวทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารในเรื่องนี้มาอัปเดตให้ฟังอีกที ซึ่งแน่นอนค่ะ ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะได้รับกันจริงๆหรือไม่ ได้รับแน่นอน และนี่คือข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ